สวีดัสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธพงศ์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมอัปเดตราคาให้กับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยครับมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาใน ช่องของยุทธพงศ์นะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใจดีมาตอบให้นะครับยกตัวอย่างเช่นทุเรียนตกไซส์คืออะไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่มีคำตอบมาให้นะครับผมทุเรียนตกไซส์นะครับคือทุเรียนที่ส่งออกไม่ได้นะครับคุณภาพไม่ถึงเช่นทุเรียนตึงเนื้อใช้ไม่ได้นะครับหนามช้ำกระแทกนะครับ กิ่งตำหนิขั้วหักทรงไม่ได้มาตรฐานใหญ่เกินนะครับเล็กเกิน เนื้อสุกใกล้กวนนะครับเป็นต้นนะครับก็คืออสรุปทุเรียนไม่ได้สเปคมาตรฐานนะครับก็คือคำตอบนะขอขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแจ้งข่าวให้กับเพื่อนๆเราทราบกันนะครับผมขอบคุณนะครับ ยุทธพงศ์ทำคลิปออกมาก็หวังจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับให้ความรู้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับยุทธพงศ์ขออัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับราคาทุเรียนวันนี้นะครับผม เริ่มกันที่หมอนทองนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ น้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด กิโลเอ่อถึง หก กิโลกรัมขึ้นนะครับเกรด C อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัมขึ้นนะครับเกรด D อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมขึ้นนะครับต่อไปเป็นพวงมณีนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นนะครับเกรด D อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับผมน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมขึ้นนะครับ ตะมุตะมินะครับผมอยู่ที่ราคา สี่สิบห้า บาทนะครับน้ำหนัก ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้า ขีดนะครับผมชะนีวันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม สองถึงห้า กิโลกรัมขึ้นนะครับนวลจันทร์ เอ บี ซี อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผมน้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมขึ้นนะครับผมกระดุมนะครับผม เอ บี ซี อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นนะครับเกรด D นะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมขึ้นนะครับนกกระจิบ เอ บี ซี อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับผมน้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมขึ้นนะครับผมนี่คือราคาทุเรียนของวันนี้นะครับผมหากอ่านเร็วไปหรือว่าฟังไม่ทันก็สามารถกลับไปรับชมฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ